คนไข้นะมีอาการปวดข้อเท้าขวานะ แล้วก็ข้อเท้าเนี่ยบวม อักเสบนะ แล้วก็ ไปกินยาลดอักเสบมาก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะ เนี่ยแล้วพอเราตรวจอัลตราซาวด์ดูนะ พอตรวจอัลตราซาวด์เราเห็นเลยเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำที่มีอักเสบอยู่ในข้อตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย อันนี้เราดูอีกแนวหนึ่งนะ เนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมดเลยที่อยู่ในข้อ ตรงเนี้ยทั้งหมดเลยเป็นน้ำหมดเลยนะที่มันเกิดการอักเสบรอบข้อเลย นะ แนวทางการรักษาเลยนะ การรักษาเลยนะหนึ่งเนี่ยมันจะต้องดูดน้ำออกไป เพื่อเอาไปตรวจดูว่ามีผลึกของเกาต์เนี่ยอยู่ในน้ำนี้หรือเปล่านะฮะเพราะถ้าเกิดมีผลึกของเกาต์อยู่มีคริสตัลอยู่เนี่ยก็แสดงว่าเนี่ยวินิจฉัยแน่นอนว่าเป็นเกาต์นะอันที่หนึ่งอันที่สองคือจะต้องตรวจเลือด เพื่อดูว่าระดับยูริกในร่างกายเนี่ยเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่ายูริกสูง แล้วก็เจอผลึกนี้ก็ต้องกินยาลดยูริกนะแต่ว่าอันที่สามก็คือจะต้องตรวจเรื่องของปัสสาวะ เพื่อจะแยกกลไกในการเกิดโรคเกาต์ว่ามันเกิดจากการสร้างมากหรือว่าร่างกายเนี่ยขับออกน้อยนะเพราะฉะนั้นมันต้องตรวจปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดสมมติว่าตรวจปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วยูริกในปัสสาวะมากกว่า แปดร้อย แสดงว่าไตเนี่ยยังดีอยู่ยังดีสามารถขับยูริกออกมาได้ เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือเกิดจากการที่จะสร้างมากงั้นเวลายูริกมันสร้างมากเกินไปก็ต้องกินยายับยั้งการสร้างกรดยูริกนะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดไอยูริกที่ออกมาเนี่ยน้อยกว่า แปดร้อย นะก็อันนี้พวกนี้ก็อาจจะต้องกินยาเพิ่มการขับยูริก นะฮะเนาะ วันนี้นะเดี๋ยวเราจะฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนนะฮะแล้วมันจะได้เบาลง นะ